มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ล่าสุดเกิดเรื่องสะเทือนวงการค้าอาวุธโลก เมื่อประเทศเปรูที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเราเลยนะครับ ตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลกว่า สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือแสนสองหมื่นล้านบาท เหมาเครื่องบินรบ Gripen อี เอฟ จากสวีเดนไปเลยทีเดียว ยกฝูง ยี่สิบสี่ ลำ โอ้โห ดีลนี้มันไม่ใช่แค่การซื้อขายธรรมดา แต่มันคือการปาดหน้าเค้กชิ้นใหญ่ของมหาอำนาจอย่างอเมริกาเจ้าของ F สิบหก และฝรั่งเศสเจ้าของเครื่องบินรบราฟาลแบบไม่ไว้หน้ากันเลย แล้วพี่น้องเชื่อไหมครับ ว่าคนที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ คนที่ทำให้อเมริกาต้องกุมขมับ คือทหารไทยของเรานี่เอง เรื่องที่เกิดขึ้นที่ชายแดนเรากับกัมพูชาแค่ไม่กี่เดือนก่อน กลายเป็น showcase ระดับโลกที่ทำให้เปรูต้องรีบเซ็นเช็คทันที เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับว่า ฝีมือทัพไทยเราไปสร้างชื่อเสียงได้ขนาดไหน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเราครับ เป็นเรื่องที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ากองทัพเราไม่ธรรมดา ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจสถานการณ์ของเปรูก่อน พี่น้องครับ กองทัพอากาศของเปรูเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ เครื่องบินรบที่เขาใช้กันอยู่มันเก่ามาก เป็นรุ่นตั้งแต่ยุค แปดสิบ อย่างมิราจ สองพัน ของฝรั่งเศส หรือซู ยี่สิบห้า ของรัสเซียที่ซื้อต่อมาจากเบลารุสอีกที มันเหมือนเรายังใช้รถกระบะรุ่นคุณปู่มาวิ่งแข่งในสนามยุคปัจจุบันนะครับ มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้ว ผู้บัญชาการทหารอากาศของเขาถึงกับประกาศเลยว่าต้องการเครื่องบินรบฝูงใหม่ ยี่สิบสี่ ลำ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไปอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้า นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของชาติเขาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ซื้อของเล่น ทีนี้พอเปรูเปิดประมูลหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่ของโลกก็กระโดดเข้ามาแย่งเค้กชิ้นนี้กันทันที ตัวเต็งมีอยู่ สาม เจ้าครับ เจ้าแรกเลยคือ F สิบหก Block เจ็ดสิบ จากอเมริกา พี่น้องครับ F สิบหก นี่เปรียบไปก็เหมือนรถ Toyota Corolla ครับ ไปไหนก็เจอ ใครๆก็ใช้กัน มีศูนย์บริการทั่วโลก พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามรบ เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด เจ้าที่ สอง คือ Dassault Rafale เอฟ สี่ จากฝรั่งเศส อันนี้จะพรีเมียมขึ้นมาหน่อยครับ เหมือนรถสปอร์ตยุโรปหรูๆเลยครับ สมรรถนะสูง เทคโนโลยีจะเต็ม แต่ราคากับค่าบำรุงรักษาก็สูงตามตัวไปด้วย และเจ้าสุดท้ายคือมวยรองของเราครับ Saab Gripen อี เอฟ จากสวีเดน พี่น้องครับ Gripen นี้เปรียบเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะครับ ทันสมัยมาก ประหยัดสุดๆ ค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมง ต่ำกว่า F สิบหก เยอะมาก แถมสวีเดนยังใจปล้ำบอกว่า ถ้าซื้อจะแถมเทคโนโลยีให้ไปตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนในประเทศได้อีกด้วย โอ้โห ข้อเสนอดีมาก แต่มันมีแต่ครับพี่น้อง Gripen มีจุดอ่อนใหญ่ที่สุดอยู่ข้อหนึ่งที่ทำให้ทุกชาติต้องลังเล นั่นคือมันไม่เคยผ่านการรบจริงมาก่อน No Combat Record.